บ่ได้ซื้อแป้งอันนั้นเด้บัดนี้
อืมข่อยลงหมดท่านได้ถืออยู่
เอาแต่
ลงเพิ่นบ่ทันถืออยู่
อืม
น่าฮักละ มันอย่างจะมันน่าฮักแท้
ลูกสาวที่คือแม่เนาะ
คือแม่แล้วนะลูกแม่เนาะเจ๊ก็ได้เนาะ ลูกลูกไส้ก็คือเด้แต่มัน สีบ่คือซื่อๆ แต่ว่าสีบ่คือซื่อ
หาสูง เท่าไหร่สองหมื่นบ่เจ๊
งามเลย ดีใจนำ
สามสี่
ๆอะไรอะไรอะไรคือบ่
อืม
ก็คืออยู่เด้แต่ว่าเขาสีคนละสีซื่อ
เต็งหา
ดีใจ
มาเต็งสาม
ดีใจนะมีคนดูแลดี
ก็น่าสิ มักสาม หาสี่ขายเลย อยู่หกสามมักสาม
ก็เต็งยังก็มึงเต็งหา
จะเต็งเต็งหา
อืม
ๆโอ้
ไปเถอะนะ ตายไปเถอะ
เอ้าโดนหาสี่
อืมหาสี่เดี๋ยวก็สิบ
โอ
เต็งห้าก็ยี่สิบ
้
สามสี่ห้าก็บ่ถึงโอ้
นี่ดีก็ได้สามอยู่สี่ห้า
เออเดี๋ยวสามสี่ห้าอีก
สามสี่หาของข่อย
เอาของของเจ้าที่
แปดสิบ
เจ้าไปลงหาสูงนะ
อ่ะสิบใบ
โอ้
เก้าสิบอ่ะ
หาสี่เจ้าเท่าไหร่ก็เจ๊
สิบ
อันนี้สองหมื่นอะไร
อืม
สองหมื่นหนึ่งสอง
แล้วก็เต็งหาอะไรเจ๊
สามสี่ห้า
ยี่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะหกหมื่น
โอเค
เหลือเต็งหาเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดแปดเก้ายี่สิบอ่ะไปครบ
เดี๋ยวนี้เริ่มสิออกเลี้ยงออกนั่นแหละเด้บ่ออกคู่แล้วเด้
จึง อืม ที่ข่อยว่ามีหกมันออกหยัง โอ้สองสามสี่ สอง
ห้าห้าสี่นะ
สองสามสี่ หนึ่งสาม
จะว่าเอาแต่ตัวเจ้าของถึงเนาะ
อืมบ้าแต่ตัวเจ้าของโลกนี่ล่ะ
อืม
ห้าห้าสี่
เท่าไหร่
สองหมื่น
เต็งหากับหาสี่มา
นี่วะ
อืม เต็งสี่อยู่คือเก่า
ไปดูสิ
อืม
บอกว่ะ
น่ะเห็นไหม
แน่
น่ะเน้นไหมเพื่อนว่ามาถึงสับ
ว่าถือเกี่ยวโต
ถือเธอไม่แต่หก โอ้พยายามเก่ง
โอ้ ลงมาท่านน่ะถืออยู่ด้วยเนี่ย
ไม่ได้มานี่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ฝึกนะ
ลงสูงออกต่ำลงต่ำออกสูงอยู่
ไม่ได้มานี่ก็ไม่ได้ว่าอยู่ซื่อๆได้บ่สี่หมื่น
แล้วคอยยันมีสี่ มาหกสองตัวเลย เห็นจังสี่ก็ กลับบ้านตัวเป้าแล้วปิวเบาวิวนะ เออ ออกหาซีเยี่ยวไอ้คอยเด้อตอนนี้
เมื่อกี้เราอยากให้อยู่ เดี๋ยวเราใจแทน
หาซี
ของเขาไง มันก็ลื้อออกแล้วบ่เจ
อืม
ลื้อออกซุ่มที่ซุ่มที่ซุ่มที่เทไว้เที่ยง
เรียบร้อยอืม
เห็นเงิน
กับเอาไว้จั่งซั้นบ่
ยังแต่หามันหมุนไปแต่ไปคนหวานหนึ่งสอง โอ้ เต็งอยู่ดี
อืม
เอาคนสิเต็งเอี่ยวให้ได้เลย
เยี่ยวคอยก็ถึงต่ำตัว
หกเอี่ยว สี่เอี่ยว หกสี่เอี่ยวอ้าวขอเด่นหกสี่เอี่ยว
อัดมือ อ้าวตัวของเพิ่นล่ะ
อืม
สี่เอียวหกเอียวหกสี่มาอยู่เอียวเดียว
อืม อืม
โถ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  ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมสิถูกขนาดนี้ เต็งเอี่ยวถูกเสย
อยู่เอียวเดียว
โอ้
อันนี้กักขึ้น
เต็งเอี่ยวสองหมื่นแค่นั้นนะเสียเด้เบิด
ยังเป็นของใครวะ
ของเจ้า
ของว่าเจ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวมือใจบ่อ่านนะ
เก้าสิบ
นึกว่าสิมาหาสี่เอียวบ่แม่นเลย
บ่ขอยว่ามันสิมาหกสี่เอี่ยว
เต็งต่ำ
แม่เพียงตำ
เต็งเอียว
เจ๊
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ย่างติจะก็เยอะจะก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามหมื่น
สามหมื่น ได้หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ เปิดหลัง สิบสิบเอ็ดสิบเก้ายี่สิบ
อ๋อว่าสิลงถึก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแป เก้าสิบ สามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบอ่ะ
เอานะหาเดาถึงเดาเดาถึงได้เลยเด้อบัด นั่นแน่
จะสิเต็งหยัง
เต็งห้า
เจ้าสิเต็งยัง เต็งห้า
จะสิเต็งสอง
เต็งห้า ห้าสี่
สองต่ำ
ห้าสาม
ไปเจ๋ว
ห้ากับสองอยู่ใกล้กันนะ เต็งเลยหาละ
หกสอง
เออ หกสอง
หกต่ำ
อ่ะหกสองหกตามมาอยู่ตามสองเลย
โอเค เออจ้า
บัตรดวงค่ะ
เอา
แต่ยาของข่อยมาเนาะ
อืม
อืม
เก้ายัง
เปิด
เก้ายังน่ะ
สองต่ำ
เอา
กักสองต่ำ
หกสามสามเกี้ยง
หวานเจี๊ยบนี่บ่เจ๊
เกี้ยง
เรียบร้อย
<laughs> เกี้ยง
ถืออยู่หกแต่ว่าถือตัวที่สองมันหกสาม
โอ้เพิ่นก็ยอมมาดีเนาะมาแต่ลูกคู่เนาะ
แพงเลย
หวานเจี๊ยบที่จะมือหวานเจี๊ยบ โอ้ เปลี่ยนช่วงไหนก็เรียบร้อยดี
ใช่กระดาษท่านดิ
ดี
ไอ้ส่งนี่ก็ตายที่มั้ง
เบิ่ง
สี่
สี่
สี่สี่
ย่ำข่อยว่าสี่ย่ำไหนออกหกสองเมตร เจ๊
อืม
เต็งหกให้ยักษ์เอาไหมเต็งหกแล้วนะ
เป็นหกดิ
เออยักษ์ไปเต็ง เต็งห้าบ่ เต็งห้า เอา มาเต็งสี่เหรอ ห้าสี่เท่าไหร่เนี่ย หมื่นหนึ่งว่ะเจ๊
อืม
อยู่หกสูง หกสูง ห้าสาม ขายห้าหมื่นหนึ่งว่ะเจ๊
อืม
หกสี่
หาเอียวนี่
หายเยอะ
ขายเลย
บางที่มันออกห้าห้าเอียวตรงนี้
ขายหา ขายหา หกสูง
เอียงนะ
หกสูง
กากหกเอียวติ
เนี่ยเก้าหกสอง
หกสอง
กากหกสอง
เด่นหกรองสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หกสอง หกสองไปอยู่หกต่ำ หกต่ำเต็งสองไปอยู่หกต่ำ ว่าเป็นเต็งหกเลยเต็งหกไปเลยเออ มาหกกับสี่ตอนนี้
เขาเต็งยังก่อนมัน
เจ้าเต็งหา
ปล่อยมาแตะซีเด้อ
เอ้ย เจ้า
เขาแทงหาสี่เขา
เจ้าเต็งยังวะ
เขาก็เต็งหาเลยจะมาเต็งสี่
เออเจ้าเต็งหา
เต็งหา พระเอกเอาไปสี่ขอยมาหกสอง
อืม อืม
แล้วก็ไหลลงหก
โอเคดูเรื่อง อาเบิ้งนะหกหกสองหรือเปล่า
เลี่ยง ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องเจ๊เอาวะ
ถึงโตไปเลย
บ่เอานะบ่เอาเปิดนะ
หกสาม สั้นกับหกสามหน่วยเลยไป
โอ้ยเดี๋ยวโหเพลง
โอ้ยสองมาตัวแรกเลย
หก
สองกับสาม
หกนะหกนะหกนะหกหกสิ
หก
นี่
บ่เป็นหยัง
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
สองกับสามไหมมาหกให้
นี่แน่
ดีต่อมาหก
ข่อยเสย
ไปได้บ่
ไง
นี่แน่
ถึงเนาะ
แต่มาถือก้อนหรอก
เก้าสิบ หนึ่งสอง
ไอ้ตัวข่อยบ่เอาหกสองมาตดหกสูง
สิบอ่ะ
บ่เคยได้จะบ่ได้เงิน
หนึ่งหมื่น
นี่แน่
ไอ้ ปัญญาสายันเจ๊เต็งที่จักวะ
สอง
นี่
สอง
หมื่น
เต็งสองจะออกแม่นี่เขาน้ำใส่เต็งหก
หมื่น
เนี่ย
เอาไป
มามา
ไป
เอ้ย
ข่อยบ่มีภาระหยังเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบไป
บ่บ่ได้บ่ได้เสีย
หวานจริงเงียบอีกแล้ว
อ่านี่
อะไรนี่
เก้าหกสองเอาไปเลย
อ่ะหกสอง
อืม ข่อยได้แต่
เก้ายี่สิบ
ลงทุนเนาะ เต็งหก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สอง สามสี่ห้า ให้เท่าไหร่
สิบใบ
ห้าหก
เออพญาสายันมันแม่นเอ้
อือหือ
จับบ่ได้ยีดี
เต็งหกสองหมื่น
เก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเอาไป
มีหรอก
มีมีมีเต็งหกสองหมื่น
ที่มีใส่
นี่จ้า ยึบยึบ
มันมีดอก
ยึบ นี่เต็งหกสองหมื่นดูเต็งหกสองหมื่นเต็งสองหนึ่งหมื่นแล้วก็หกสองหนึ่งหมื่น
ดื้อ
อีหลี
เต็งหกของข่อย
เต็งหกสองหมื่นอยู่
อ๋อก็มีแค่ก้อนเดียว
มีสองก่อน
จะเมื่อจะก้อน
มันมีสองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งอ่า
กะ
อันนั้นหนึ่งหมื่นอันนี้สองหมื่น
นี่ ฟังเจ้าเต็งหกหมื่นหนึ่งแล้วเจ้าเอาเจ้าเอาเต็งสี่นะไปกักหกสอง
เจ้ายักยัก กลางหกสอง
ก็หกสองนี่แล้วก็มันลงตั้งหากตั้งหาก
มันนี่ข่อย ลงต่างหากเราของข่อย
โมแม่นข่อยนับลง อีหลีเปิดเบิ่งก็ได้เปิดเบิ่งก็ได้
เอา ไอ้สิว่าข่อยรับลงอย่างไรของข่อยได้ลงอะ
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
มันมีแค่สามก้อน
สอง
เจ๊เจ๊
คือว่าเจ๊ยักหกไปใส่สี่บ่
เออบ่รู้คันคันเจ้าลงก็คือว่าเจ๊หกยักหกไปใส่ห้าเท่านั้นล่ะเพราะว่า
เออเจ๊เอา
ข้อยยักห้ามาใส่สี่
บ่ลูกข่อยเอาสี่ข่อยเอามันนี่ก้อนหนึ่งข่อยลงนี่ก้อนหนึ่งสองหมื่นลงหันหมื่นหนึ่งแล้วก็หกสองแม่นหกสองหมื่นหนึ่ง
แม่นบ่ล่ะ
ที่คอยเห็นนะที่แรกๆนะมันมีกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งแล้วก็กล่องหนึ่งเออ
แล้วก็กองหนึ่งเออ
อืม
สำนั้นแต่ว่าบ่รู้ว่าไผลง
เต็งหกน่ะข้อยลง
อ่ะหกซองนี่แมนอยู่แล้วปะ
เต็งหกผู้ใดย้ายมานี่เจ้าย้ายมานี่ข่อยย้ายมานี่นี่ก้อนหนึ่งแล้วอันนี้อีกก้อนหนึ่งต่างหากข่อยลงต่างหาก
มันมีแค่สามก้อน
ก็สามก้อนเอาเงินข่อยสองก้อนเงินอีกก้อนหนึ่งก้อนเดียวข่อยหยิบมีมีก้อนเดียวนี่อีหลีเบิ่งเลย
มันมีสามก้อนเจ้าเจ้าสิเอาไปไปลงหกจั่งไหนหกน่ะข้อยลง
หกเจ้าลงแต่ผู้ใดย้ายมานี่ผู้เจ้าย้ายกันมานี่ก้อนเนี่ยบัดนี้ก้อน
นะคันคันจั่งซั้นคันซั้นก็
ก้อนเดียวแม่นบ่ข่อยเอามานี่สิเป็นก้อนหนึ่งบัดนี้ก้อนนี่ของข่อยสองหมื่นนี่ของข่อยบัดนี้อันนั้น
ก้อนหนึ่งน่ะของข้อยหกอ่ะ
อันนี้เด้ซั่น
อันนั้นข้อยเอามาจาก
อัน
นี่อันนี้ของเจ้า
บ่แม่นอันนี้เราเป็นคนยักมา
ข้อยมาจากเต็งห้า
เออนั่นแหละ
แต่นี้
เออข้อยเอามาจากเต็งห้า
มาแต่เต็งหาผู้เจ้ามาใส่สี่ข่อยเอามาแต่สี่เด้อนี่
เออนั่นแหละเจ้าเอามาจาก
ข่อยเอามาใส่สี่มาใส่นี้
เจ้าเจ้าเอาจากนี่ไปลงหกสอง
เออหกสองบัดนี้เต็งหกต่างหากของข่อย
เต็งหกเต็งตอนไหน
ผู้เจ้า เงินก้อนนี้เจ้ากับเจ้ย้ายกันอยู่สองคนข่อยเป็นคนสุดท้ายก้อนนี้ของข่อยต่างหาก
เจ๊เจ้าเจ๊เจ้าได้ยักไผบ่
ต้องถามเจ๊
บ่
เจ้าเจ้าเจ้ายักเต็งยังบ่
บ่
ไม่ได้ยัก
เนี่ย
เบิ่งเบิ่งเปิดเบิ่งเลย
เอาที่แม่นนะที่แน่ๆถ้าแม่ข่อยจำข่อยว่ามาตัวเนี้ยนะเป็นสัญญาณเรายักมาบ่
อืม
แล้วเราก็ว่าลองสองเจ้าเต็งสอง
รองสอง
อืม
แต่ว่าตัวนี้บ่รู้ว่าของไผ
เด่นหก เด่นหกรองสอง
เนี่ยฟัง
มันมีอยู่แล้วนี่สองหมื่นอยู่นี่ข่อยเห็น
ฟังเต็งหกข่อยลง
อืม
เออ
บาดเทื่อนี้
ไปเต็งหา
เจ๊เจ๊เจ้าเจ้าลงทุนบ่
อืม
ลงทุนเต็งห้าข่อยยังมาสี่
อืม
เจ้าเจ้าลงทุนหมื่นหนึ่งมาเต็งสองบาดเทื่อนี้เจ้าก็เอาเต็งสี่เนี่ย
อืม ใส่หกสอง
ไปใส่หกสอง
เออ
บาดนี้ข่อยเอาเต็งสองน่ะที่แรกข่อยว่าสิกักหกต่ำข่อยเลยเต็งหกเบิดเลยบาดเทื่อนี้มันมีทั้งเบิดสามกอง
สามก้อนเงินข่อยก้อนหนึ่ง
เออ
เงินเจ้าก้อนหนึ่งน่ะผู้ใดยักล่ะ
เปิดเบิ่ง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 ตาหน่ะ
เออตาหนา
ผู้ใดยักอ่ะ
บ่รู้ล่ะ
เงินมันมันมีจักก่อน
คันเจ๊บ่ยักอ่ะ
คือเงินผู้เจ้ามีอยู่ก้อนเดียวของข่อยสองก้อนกันแล้วกัน
บ่เอาข่อยก่อนหนึ่งดิ
ในคันคันเจ๊ลงอ่ะคือว่าเจ้าบ่ได้ลงหก
เอาถ้าเปิดเบิ่ง
เจ้าเจ้าลงแต่โต๊ดอย่างเดียว
ถ้าเปิดเบิ่งถ้าเปิดเบิ่งถ้าเปิดเบิ่งถ้ากอเบิ่ง
เจ้าลงแต่โต๊ดอย่างเดียว
ถ้ากอเบิ่งถ้ากอเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
แล้วก็ว่าพญายันน่ะ เราบ่ได้เล็กลงหก
ลงเออเอา
บ่ก่อน บ่
คอยคอยคอยคิดว่า
เอาผู้เจ้าสามคนมาขอยบ่ต้องเปิดเบิ่ง
เจ้าเจ้าบ่ได้ลงหกเจ้าเต็งสอง
หมอเต็งสองเด่นหกรองสอง
บ่ เต็งหกลอกสองแล้วว่ะ
บ่แม
เราว่าเต็งหกเราทิ้งใส่ตรง
่น
อืม
นี้
บ่
นี่ฟังเจ้าเต็งหารบ่
อืม
เจ้าได้ยักบ่
เจ้าอยากมาใส่สี่
แล้วเจ้ายักบ่เจ้าได้ยักเต็งหกเพิ่นบ่
บ่บ่ บ่
คันบ่ได้ยักเพิ่นเต็งห้าข่อยมาเต็งสี่เต็งสี่เจ้าไปกักหกสอง
เงิน
หรือ
แล้ว
ผู้เจ้า
ว่าข่อยอยากหกมาใส่หาบ่
แล้ว แล้วคันคันเจ้ายักก็คือว่า
แสดงว่าเงินเรา
เจ้าต้องจ่ายพ่อใหญ่สายัน
ข่อยจ่ายแล้วบ่
เดี๋ยวอย่าฝ่าเทียเอาไว้ก่อน
เนี่ยพูดถึงว่า อ่ะมันอยู่หาเนาะข่อยมาเต็งสี่เต็งสี่เพิ่นไปกักหกสองแล้วเพิ่นลงทุนเองเนี่ย
อืม ถึงได้หาว่าเจนะ
เนี่ย
ได้ยากไผบ่
พยาคุ้มใส่หามาจาก
เออคันหกเสียหาแสดงว่ายากของของเออ
นะบ่รู้นะ แต่ว่าพญาสายันอ่ะเอามาเต็งหกหมื่นหนึ่ง
ก็ไม่มีแค่ก่อนเดี๋ยวบ้างอยู่นี่
บัดเทื่อนี้ข่อยเลยว่า
จะลงทุนบ่
ไปเต็งหกเลย
ลงสองหมื่น
เราเอาบาเราลงอ่ะสามหมื่นกับสอง
สามหมื่นกับสอง
อ่ะเอามา
ก็ทำเป็นข่อยซะ
คันคันเจ้บ่เอาก็คือว่า
ซีเมนเจนี่แหละ
บาน
คือว่าเพิ่นลงแค่นี้คันเจ้เอาคือว่าเจ้เป็นคนยัก
บาน
ประเด็นเราว่าอยู่ว่าเด่นหกรองสองนะแต่บ่รู้ว่าเราได้ลงนี่บ่แต่ว่าเห็นเราบ้างไว้ตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึงเนี่ย
ลงลงลง ลง
คันลงก็คือเจ้ยักเพราะว่าข่อยลงหกอยู่แล้ว
อืม
บานนี้บ่ได้เบิ่งเด้อสิลงหยังบันเดาเด้อบัด
ข่อยมักหกกับสี่ข่อยว่าว่างั้น
เดาต่ำ
เราต้องจ่ายจังสักหมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นแล้วคันเจ้าเอา
สี่หมื่นเดี๋ยวข่อยไปเอาเงินก่อนเด้อ
อย่าฟ้าวอย่าเพิ่งเบิดสรุปเทีย
ไม่ นี่เจ้าเจ้ายักเพิ่นน่ะเจ้ายักจ่ายขึ้น
ยังจะนิ่งขึ้นน้ำบักพร้าวเลย
เนี่ยเจ้าเจ้าก็เอาไปดิล่ะเจ้าเอาไปแล้วเจ้าก็จ่ายเพิ่นไป
นิ่งขึ้นน้ำบักพร้าวต้นต้นแท้
บ่
หนึ่ง
คันแม่นคันแม่นน้องยากเราไปเลยนะ
สอง สี่ ห้าหก
จำบ่ได้
ขอไปก็ได้เพราะว่าหั่นน่ะ
เอ๊ะวันนี้สิลงเดาลงหยังเดา
เอาหกมาใส่หาเนาะแม่นั่นน่ะข่อยนี่ได้ยาก
เออคันเจ้าเอาก็คือว่าเจ้าต้องจ่ายเพิ่น
ข่อยต้องยอมรับ
คันเจ้าบ่เอาก็คือว่าเพิ่นลงแค่เต็งสอง
เราอยากกันคันแม่นเราอยากนะเราสิยางเงิน
ห้า
เงินของเจ้า มันหายไปแล้วมันบ่บัดนี้เพิ่นอยากให้เราเราเริ่มมาใหม่เราว่าเด่นหกรองสอง
ข่อยข่อยข่อยยากข่อยยากเงินข่อยอีกอยู่บ่
เออประมาณนั้น
บ่ของข่อยอยู่แต่เก่าน่ะ
ถ้ามีแต่เต็งหยัง
ข่อยเต็งหก
นั่นแหละขอมาเต็งหา
เนี่ยจังจัง
เจ้า
ยักกันเอง
สันจังสันเจ้า
จะเอาไปเต็งสี่บัด
จังจังสันเจ้าก็
เดี๋ยวข่อยสิเอาคืนนี่เอา
จังสันเจ้าก็จ่ายข่อยมาข่อยสิยังสิได้จ่ายเพิ่นเพราะว่าข่อยเอาข่อยเอาเงินจังสันเจ้าก็จ่ายเพิ่นไปเลย
โอเคนี่นี่ นี่ข่อยสิเอาดอกนี่มามันจะตาย
ที่แล้วถามว่าได้ยากบ่บ่แล้วนั่นน่ะบัดนี้หาเงินบัดนี้
เต็ง เต็งเต็งเอี่ยวหมื่นหนึ่งนะเต็งต่ำสองหมื่นนะ
แม่
กับหกสี่เอ้ยออกหกสี่อยู่หกสี่วะ
หกสิบบัด
เออหกสี่
เอามาใส่หานี่สิลงทุนโอ้ยสิบ่ลงทุนดอกงานนี่ลงแต่หมื่นเดียวพอเพราะว่าสิหาเงินใส่อยู่นี่
ยืน โอ้เอาไว้เนี่ย ข่อยสิบตัวสี่ห้าหก
พยาสายันก็เบื่อไปเลยเนาะ
แปดเก้า
กูคือยังลงทุนเด้อว่ะ
เขาลงอยู่แต่เราเราลงจำได้แต่ลงสองเท่านั้น
จะมือตัวยาวสี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกไปอยู่หกสูง
อืม
เปิด
แค่นี้บ่
อืม
อืม
เนี่ย ตัวยาวสี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกไปอยู่หกสูง
วันทูฟอร์นะลูกเดา
สี่ห้าหกเต็มเครื่องเรียบร้อ
ว้า ตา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 วันทูฟอร์นะลูกเดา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 
ยข่อย โดนโดนเลยโดนเลย
อันนี้ข่อยอยากมาแต่ไส
ยังมาตำ
แห่งเพิ่มตายเขาอีก
โดนเลย
สองหมื่น
จ้างเขาก็เดิม
ว่าแม่นข่อยยักตั้มไปเต็งหกว่าแม่น
จัก
อืม
เจ้ายังมาจากไสวะ
ข่อยอยากมาแต่
ข่อยก็งงระเบ้อแล้วเลย
ทั้งหมดห้าหมื่น
ข่อยอยากมาแต่ต่ำบ่ได้ข่อยอยากมา
เนี่ยนับให้ก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
สิบหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะตามเดียวอันนี้เท่าไหร่
เจ็ดแปดเก้า
เยอะ
โอ้
ห้าป่ะหนึ่งสองสาม
หาไป
ห้าใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะ
ยี่ห้าก็ได้ยายยี่ห้าตัว
ได้สามหมื่น
อันนี้ตำเอียวใช่ไหม อันนี้สองเอียวสองเอียว
สองเอียวสองเอียว หนึ่งอันนี้เท่าไหร่
สิบใบ
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งเอี่ยวด้วยนะจ๊ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งหมื่น
สามสี่ห้าเจ็ดแปด
เต็งเอียวพอดีเนี่ย
เก้าสิบอันนี้หนึ่งสองสาม
เต็งเอี่ยวสองหมื่นหนึ่งหมื่นสองดอกก็เป็นสามหมื่น
นู่นได้ถือขนาดนี้
เต็งเอี้ยวหรือเต็งต่ำ
เต็งต่ำมัน
เต็งต่ำสองหมื่นเต็งเอี่ยวหมื่นหนึ่ง
คุณนะ มันเงินมีทั้งหมดหาหมื่นอ่ะ
ก็แม่นแหละ
เจ๊เจ้าเจ้าได้เอาวะ
ข้อยก็เอามาสาม
เจ้าเอาเต็ง
เจ๊เอาตะต่ำไป
หมื่น สามหมื่น
สามหมื่น
ฮะ
สามหมื่น
สามหมื่นตัวต่ำสอง
อืม
เอี่ยวหมื่น
เจ้าเอายังไง
เต็งต่ำ
เต็งได้คำยัง
งั้นจังสันจังสันข่อยเอาเต็งเอี้ยววะ
เต็งต่ำซื่อๆเนี่ย สองปึก
เต็งเต็งเอี่ยวหมื่นหนึ่ง
เฮ้ยข่อยเป็นคนเอาเวิร์ดนี่ที่ข่อยถามเนาะเต็งเอี้ยวหมื่นหนึ่ง
จะเอาลงมาใส่นี่
อืม
เต็งต่ำสองหมื่น
แม่น
เออเซน
ข่อยไปกากหกสี่
เออแมนหกสี่
แมน
เออแม่น่ะก็เอามาใส่หาเลย
อันนี้สามหมื่น
ถูกต้อง
สามหมื่นสี่หมื่นเจ็ดหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เดา
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่าเนี่ยเต็งเอี่ยวนะเนี่ย
เต็งเอียวเต็งเอียว
ไป
เรียบร้อยแล้วบ่
เต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งต่ำสองหมื่น
เปิดหน้าเข้าไปหนาอยู่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หวานเจ๊ยบ
สิบสามสี่ห้าสิบหีกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
สองหมื่นนะเจ๊สี่หมื่นนะจ๊ะ
เอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปด
สี่หมื่นต้องของเก่าดิ
ถูกต้อง
สิบเก้าสามสิบสามสิบสามสอง
เก่าใหม่สี่หมื่นบ่
สามสี่สามห้าสามหก
สี่หมื่น
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเอาคนที่เต็งหลายแท้มิข่อยรับผิดชอบเนี่ยทั้งสองอัน
โอ้ยจักเด้อบอกก่อนลงอยู่
ก็แน่ว่ามันมันมัน
เอาเต็งต่ำกับเต็งเอี้ยวนี่ข่อยรับผิดชอบแล้วนะพันนะเจ้าคือจะเอาอย่าง
บ่สี่หมื่นเก่าสี่หมื่นเก่าสี่หมื่นตอนนั้นเด้
เอาเอาไปก่อนตัวนั้น
เอาไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝาก
อีหยังจ่ายเจ้าสิจ่ายหยังนะ
พอสิจ่ายอัน
เจ้าสิจ่ายหยังอยากจ่ายแท้
ตัวเก่าสองหมื่นเป็นสี่หมื่นนี่
เอาเอาไปก่อน
เบิ่งซะก่อนก่อกล้องซะก่อน
โอเคได้จ้ะ
เออจักจักจักไผสิถือจักไผสิปิด
จังบาทนี่
เออก่อก่อกล้องเบิ่งซะก่อน
จะขอฟันไปจ้ะ
อันว่าหันของข่อยน่ะเอาเนี่ยเต็งเอี้ยวกับ
อืม
จะเอาจะก็ยอมได้แต่จะว่าพอชวนกับโบ
เต็งต่ำ เอ้า จ่ายไปเลยเด้
อันนั้นยังเอาจังเบาก่อนเนาะ
เก้าหกสี่เก้าหกสี่เนาะ
กับหกสี่จ่ายไปแล้ว
คือออกดีแต่ว่าตามเดียวนี่
ออกอยู่เนี่ยไปยับเจ็บบอลมันก็ออก เจลงมันก็บอกมันออกตัวไหม
จะสิเต็งหยังบาททำไมใส่หยัง
เด่นห้า
เต็งเดียวคือจะว่าก่อน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าลองสาม
นี่แหละคุณสิเด่น
ตอนที่ได้ไอ้นั่นมันออกหยังก็หกสามสองเนาะ ตัวหกสามกับหกสามเลย
หนึ่งสองสาม
มันออกหกสามสอง
เด่นห้ารองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แค่นี้
หกเอียวมา อยู่หกสองเลย อืมหกสามสองมาอีกแล้ว เอาไหมเจ้
บ่ได้ขอยก็เล่นหก
เอาไหม
ขอยก็เล่นต่ำเดียว
เออ หกอืมหกอืมเปิด
อืมอืม
ห้าสามสาม
สี่ หก
เดี๋ยว
สองอ่ะถูกหกสอง
นี่
อันนี้
แท่งซ้ำยังบ่ถือจะคิดเบิ่งข้อยบ่ได้ยากหยัง
เต็งห้าไม่มี เต็งเจ้าเต็งห้ากับเต็งสามเนาะ กินตัวนี้
จะคิดเบิ่งว่าข้อยบ่ได้ยาก
ตอนนั้นเอาหกสาม
เป็นเก่งมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด สามหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง
เจ๊เราใจจดใจจ่อกับตัวนั้นอยู่เด้นี่ เสื้อเขาโลดเขาลงล่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปห้าหมื่น
บ่สิจ่ายหยังบัด
ไปเพิ่ม
มาได้จ่ายยัง
บ่ มีแต่สิจ่ายก็สิจ่าย